นี้นะคะเราก็จะมาแถมกันที่อำเภอไพศาลีนะคะ เรามาที่บ้านญาตินะคะ นี่ฟักแฟงเป็นไงบ้างคะ ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ <laughs> ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าแต่ว่ามีเขาอยู่ตรงนู้น
มีเขาแล้วเขามีเรายังงาม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีวัดแบบนี้
อืม <laughs> อันนี้เพิ่งกินข้าวมาดีๆปากซีดเลยไม่ได้เอาลิปมาเติมด้วย ไม่เป็นไร เอาแฟง แปะมือ กด
君の大
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไพศาลีนะคะโบกมือทักทายนะคะคุณน้องฟักแฟง
โอ้เจออาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะหนัก
อยาก
อดใจไม่ไหวแล้วขอกินหน่อยได้ไหม
อยากกินครับ
คุณกำไรกินข้าวแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำไงดีทำไงดี
หน่อไม้ที่นี่อร่อยนะพี่น้องห้วาน
โอ ย
ขอกินหน่อยฮะ
น่ะ ไม่เหมือนหน่อไม้แถวบ้าน
ไม่กินก็ได้
นอนเฝ้าเลยอ่ะให้มันหวัดดีก่อนดีเอ้าไม่ทันได้หวัด
เอ้ย
เอาทำไมได้กินแล้วรีบลุกดีกว่าขอกินบ้างขอกินบ้าง
ดีเลย ยังไม่ทันหวัดดีเลยตัวนั้นก็อยากกินด้วยเลยนะ
ขอกินบ้าง
กินอะไรคำใหญ่จังอะ
ขอกินหน่อยได้ไหม
ดูทำนั่นแล้วก็เมื่อกี้จะงับมือฉัน
ระวังให้กับพื้น
เอา
ให้อุ้ย
อุ้ย
เอาไม่เอาไม้ไม่เอาไม้ไปลูก
มารยาทสามเหลือเกิน
ไล่ตัวนั้น
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ล่ะตัวน้อยอ่ะ
เราต้องทำ
เอา
ตัวน้อยอยากกินอ่ะ
เราต้องกินแบบเรียบร้อย
เดี๋ยวจะแบ่งกันมารวย
เออนั่นแหละ
เออไป
โอ้ยพอแล้ว
อืม ไปกินข้างนอกกันดีกว่างั้นเนี่ย
ขอกินอีกสักไม้หนึ่งได้ไหมอ่ะ
พอแล้วแค่นี้ก็อ้วนจะแย่แล้ว
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะขอกินหน่อยอ่ะ
อิ่มมากเลยแม่กินไก่แม่กินไก่มาบนรถ
กิน กันรุนแรง
ก็คุณมันหิวนี
อยากกินไง
่
จ้องแล้วนะ
มนุษย์ไม่เข้าใจหมาหิว เหรอ
อิ่มแล้วรู้สึกนี้
พอก่อนแค่นี้ก่อน
อยากกิน
อืม
บอกเลยว่าปลาทอด is the best คือความกรอบนั้น อืมฟังเสียงสิ อ้าวค้างอย่างนี้ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์
สวัสดีค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวอะไรคะเนี่ย Galaxy Samsung Galaxy เอ สามสาม ห้า จี นะคะเปิดได้เลยค่ะ อันนี้นี่ไปซื้อที่ไหนมาเหรอคะ
ซื้อมาจากไหนไม่รู้
อ้าว
<laughs> ซื้อมาจากกรุงเทพ
<laughs> อืม
มหานคร
ค่ะ นี่กล้องสามอันเลย สวยอยู่นะ เนี่ยค่ะเคยกินกันไหมคะยำยำอะไรนะ ยำขี้เหล็ก
ยำดอกขี้เหล็ก
ยำดอกขี้เหล็ก ชอบเมนูไหนมากที่สุดคะคุณเกียวใจ
อันนี้ค่ะหน่อไม้พริกกะปิแล้วนี่ค่ะ
อืม นี้
อันนี้แกงปลาขยงค่ะ
ส่วนหนูชอบอันนี้มากสุดปลาทอด เขาถามเหรอว่าพี่คือใคร โอเค เด็กเด็กน้อยคนนั้นนะ จะเอาได้มา
ตอนนี้ก็คือน้องอยากจะให้เราเป็นคนซ้อนนะคะ เราก็จัดไปเลยเพราะเราขี้เกียจขับเอง
ไหวเปล่า ว้าย
ทุรักทุเลพอสมควรแต่ก็ยังได้อยู่
อันนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวหนูปั่นไปถึงนู่นกันนะ วิวดีมากเลยตรงนั้น
โอเค น้องภูมินี่เป็นลูกใคร
ลูกของ
คนแถวนี้เหรอ
ป้าใจ
สวัสดีน้องภูมิ เอ๊ไปปั่นมาตามมาเฮ้ย
อันนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทางหนึ่งคนก็คือหมาตัวหนึ่ง ที่วิ่งตามน้องภูมิอยู่นะคะ เป็นน่าจะเป็นหมาวัด นี่ก็บรรยากาศวัดก็เต็มไปด้วยขี้นก
เคยมาแต่ตอนเป็นเด็ก
และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอยู่ดีๆน้องภูมิก็หยุดขับเฉยเลย
หมาบางแก้ว
หมาบางแก้วกลับกลับกลับน้องภูมิกลับ
เกือบคิดแล้วแม่แล้วก็หยุดกันทั้งน้องภูมิกันทั้งหมาแล้วไม่มีใครบอกเราสักคน
กลับ เออมันขับออกมันใจร้ายเหรอ
กัดกันกับหมาบ้านอื่น
นี่ซิ่งด้วย
ลองล้อหลุดเด้อเนาะ คนในหมู่บ้านเนี้ยได้พูดคุยกับหนูด้วย
ค่ะ
ปากซีดแต่ยิ้มสู้ค่ะ เป็นไงเออ มั่นใจว่าสวยละหนึ่ง เธอสวยทุกนาทีที่เคยสัมผัสอ่ะเป็นไงขี้เกียจหาซาวร้องเองแม่งเลย ไปขับต่อไปเรื่อยๆอ่ะทักพักฟักแฟงอยากให้เราขับบ้าง
ปั่นมาก
ได้
จริงๆมันต้องใช้คำว่าขี่ปะไม่เป็นไรช่างมัน
อยู่
ได้เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกแล้ว
ชิบหายละหมามันบางแก้วมา
มันไม่กัดหรอก
อ่ะฮะถ้าเราไม่ไปเข้าใกล้มันอะ
ช่วยใส่หน่อย
อ้าว
เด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  เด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  เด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 โอ้วิวสวยอยู่ อ่าเข้าวัดแห่งขี้นกอีกแล้ว
สวยอ่ะ
อ่าไงฟักแฟงแฟงชุดชวมภาคทุยรวมภาคหน่อยสิ
เฮ้ย สวัสดีค่ะวเอะเอะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ พอก่อน พอแล้วเหนื่อย ถ่ายรูปหยุดถ่ายรูปก่อน เหนื่อยแล้ว อ่ะน้องภูมิถ่ายรูปเปล่า ถ่ายรูปอ่ะหนึ่งสองสาม นี่ ไปฟักเฟงถ่ายตรงไหน อ่าพูดแล้วหน่อยค่ะ คนภาค หน้าใหม่
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
สวัสดีครับ แล้วเจอกันในทริปอื่น สวัสดีครับ